เย็น อากาศที่หนาวเย็นและชื้นคอยกระตุ้นร่างกายของหลินหยวน จนทำให้เขาต้องลืมตาขึ้น ทำไมมันมืดจังเลย หลินหยวนตกตะลึงไปชั่วขณะ ทันใดนั้นเขาตระหนักได้ว่ามีบางอย่างผิดปกติ เขาจำได้อย่างชัดเจนว่าเขาถูกใส่ร้ายทำให้ครอบครัวของเขาถูกทำลาย เนื่องจากไม่มีความสามารถที่จะแก้แค้น เขาจึงสิ้นหวังถึงขนาดกระโดดลงทะเลเพื่อฆ่าตัวตาย แต่เหตุใดเขาจึงมาปรากฏตัวที่นี่ทันใดนั้น และดูเหมือนมันจะอยู่ในถ้ำที่เย็นและชื้นใช่ไหม รอสักครู่ ทำไมฉันถึงไม่รู้สึกถึงร่างกายของตัวเอง หลินหยวนตกใจ ติ้ง ตรวจพบว่าสถานะปัจจุบันของ host สอดคล้องกับการตั้งค่าการเปิดใช้งานระบบ ระบบวิวัฒนาการไม่สิ้นสุดกำลังเปิดใช้งาน ติ้ง ระบบวิวัฒนาการไร้ขีดจำกัดเปิดใช้งานเรียบร้อยแล้ว กำลังดำเนินการผูกมัดอยู่ ติ้ง ระบบการเชื่อมโยงวิวัฒนาการไม่มีที่สิ้นสุดเสร็จสิ้น เปิดใช้งานอย่างเป็นทางการแล้ว ขีด จู่ๆก็มีเสียงแจ้งเตือนของระบบที่เฉยเมยและไร้อารมณ์ดังขึ้นในใจของหลินหยวน ขณะที่หลินหยวนตกใจและยังไม่ฟื้นตัว เสียงแจ้งเตือนจากระบบก็ดังขึ้นอีกครั้ง ติ้ง ตรวจพบว่ามีหนูสีเทาเข้ามาใกล้ในระยะ 3 เมตร ตอนนี้กำลังปล่อยภารกิจสำหรับมือใหม่ภารกิจแรก ล่าและกลืนหนูสีเทาหากทำภารกิจสำเร็จแพ็กเกจของขวัญสำหรับมือใหม่จะเปิดใช้งานและเปิดแผงตัวละคร ในเวลาเดียวกันแผนที่ธรรมดาธรรมดาก็ปรากฏขึ้นในใจของหลินหยวนราวกับว่าทุกสิ่งรอบตัวเขาปรากฏขึ้นในใจของหลินหยวน ในเวลาเดียวกันเขายังรู้สึกด้วยว่าหนูสีเทาไม่ได้อยู่ไกลออกไป ถึงแม้ว่าเขาจะมองไม่เห็นแต่เขาก็รู้โดยสัญชาตญาณ ในขณะนี้เองหลินหยวนก็ตระหนักทันทีว่าเขาไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไป แต่เป็นงู งูสีดำสนิท หลินหยวนไม่รู้ว่ามันเป็นสายพันธุ์อะไร แต่เขารู้ว่ามันไม่แข็งแกร่งมากนัก เขาพยายามบิดตัว แน่นอนจ้ะ วินาทีถัดไปหลินหยวนรีบหนีออกจากถ้ำอย่างรวดเร็ว แม้ว่าในตอนแรกจะคดเคี้ยวเล็กน้อย แต่เขาก็ชินกับวิธีการคลานนี้ได้อย่างรวดเร็ว และเข้าใกล้ภายนอกถ้ำได้อย่างรวดเร็ว หลินหยวนไม่รู้ว่าเหตุใดเขาจึงฟื้นคืนชีพและกลายเป็นงู แต่เขารู้ว่าดูเหมือนว่าเขาจะได้ระบบมาโดยไม่ได้ตั้งใจ แม้ว่าเขาจะยังไม่รู้ว่าระบบมีไว้เพื่ออะไร แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ก็คือการทำภารกิจของระบบให้สำเร็จ เมื่อนั้นเขาจึงจะมีคุณสมบัติในการสำรวจระบบต่อไป จากตรงนั้นเขาจะสามารถพิจารณาได้ว่าจำเป็นต้องอดทนต่อไปหรือไม่ และมีความเป็นไปได้หรือไม่ที่จะแก้แค้น ถูกต้องแล้วมันคือความคิดที่จะแก้แค้นที่ทำให้หลินหยวนคลานออกมา ความเร็วของหลินหยวนนั้นรวดเร็วมากและเงียบมาก เขาคลานออกจากถ้ำอย่างรวดเร็ว นอกถ้ำเป็นป่าดิบชื้นที่อุดมสมบูรณ์ แม้แต่หญ้ายังมีความสูงเพียงครึ่งหนึ่งของคน ในเวลานี้หลินหยวนกำลังคลานอยู่บนพื้นหญ้า ดังนั้นเขาจึงไม่ดึงดูดความสนใจใดๆเลย หลังจากคลานออกจากถ้ำแล้วตำแหน่งของหนูสีเทาก็ชัดเจนยิ่งขึ้น ในไม่ช้าหลินหยวนก็พบหนูสีเทาตัวหนึ่งซึ่งมีความหนา3นิ้วและยาวครึ่งฟุตอยู่ในวัชพืช หนูตัวนั้นกำลังหมอบอยู่บนพื้นและกินหญ้า โดยไม่รู้ตัวเลยว่ามีอันตรายกำลังใกล้เข้ามา เมื่อเห็นฉากนี้หลินหยวนก็ไม่ได้ที่จะกลั้นหายใจ แม้ว่าเขาจะไม่มีความสามารถที่จะทำเช่นนั้นในขณะนี้ก็ตาม ในเวลานี้หากมองลงมาจากท้องฟ้าจะเห็นว่ามีงูสีดำยาวเพียง2ฟุตกำลังเลื้อยออกมาจากถ้ำและเข้าใกล้หนูสีเทาตัวเล็กๆอย่างเงียบๆบางทีอาจเป็นเพราะมันกำลังจะโจมตี ส่วนบนของงูสีดำจึงโค้งงอโดยไม่รู้ตัว พร้อมที่จะพุ่งออกมาได้ทุกเมื่อ วินาทีถัดไป เงาสีดำปรากฏขึ้น จู่ๆงูดำก็พุ่งออกมาและกัดหนูดำ ในที่สุดการเคลื่อนไหวดังกล่าวก็ทำให้หนูสีเทาตกใจ เมื่อมันเงยหัวขึ้นและเห็นงูสีดำเข้ามาใกล้ มันก็ตกใจกลัวมากจนร้องกรี๊ดและรีบหลบไปด้านข้าง อย่างไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นการทำภารกิจระบบให้สำเร็จหรือด้วยสัญชาตญาณ หลินหยวนก็ขยับหางและฟาดมันอย่างแรง จนทำให้หนูเทาผูกมัดแน่นทันที เวลาผ่านไปอย่างช้าๆ ขณะที่หลินหยวนรู้สึกปวดไปทั่วร่างกาย หนูสีเทาที่ถูกมัดไว้กับเขาในที่สุดก็หยุดดิ้นรนและหยุดหายใจ ในขณะนี้หลินหยวนปล่อยมือทันทีและหมอบลงด้านข้างจ้องมองหนูสีเทาด้วยดวงตาที่เบิกกว้าง แม้ว่าการล่าเมื่อกี้ดูเหมือนจะง่ายมาก แต่เมื่อเขาคิดจะกลืนสิ่งนี้เขาก็ยังรู้สึกไม่สบายใจเล็กน้อย อย่างไรก็ตามความหิวในกระเพาะและความคิดในหัวใจของเขาในที่สุดก็สามารถเอาชนะปฏิกิริยาทางจิตวิทยาของเขาได้ หลินหยวนเดินไปข้างหน้าอย่างช้าๆแอละพันรอบหนูสีเทาอีกครั้งจากนั้นเปิดปากและกัดมัน ขณะที่หลินหยวนคิดว่าเขาจะกลืนหนูสีเทาทั้งตัว เขาก็สังเกตเห็นทันทีว่าร่างกายของหนูสีเทาตรงหน้าเขาเริ่มเปลี่ยนเป็นแสงสีเขียวอย่างรวดเร็ว เข้าไปในปากของเขาโดยตรงและหายไป ขณะเดียวกันการแจ้งเตือนระบบก็ดังขึ้น ติ้ง ขอแสดงความยินดีกับเจ้าภาพสำหรับการล่าและกลืนหนูสีเทา คุณได้รับรางวัลเป็นชุดของขวัญระบบและเปิดใช้งานแผงระบบสำเร็จแล้ว เจ้าภาพสามารถตรวจสอบข้อมูลทั้งหมดของตนเองในแผงระบบได้ ติ้ง ขอแสดงความยินดีกับ host ที่สามารถกลืนหนูเทาตัวเล็กได้สำเร็จ คุณได้รับคะแนนประสบการณ์ดอกจัน 0.1 เมื่อมีเสียงแจ้งเตือนระบบดังขึ้น แผงระบบโปร่งแสงก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าหลินหยวน พิธีกร หลินหยวน สถานะ งูดำธรรมดา วิวัฒนาการได้ ระดับอาณาจักร เศษ0ส่วน10 ความสามารถ ระบุตำแหน่งของศัตรูด้วยกลิ่น ความเร็ว 0.2 การป้องกัน 0.1 โจมตี 0.3 คะแนน attribute ที่กำหนดได้ 0.1 ศิลปะการต่อสู้ ไม่มีอาณาจักรไม่สามารถเปิดใช้งานได้ แพ็กเกจที่สามารถดูได้ แพ็คของขวัญสำหรับมือใหม่ดอกจัน1ปิดเปิด คีย์สายตาของหลินหยวนค่อยๆก้มลงทีละน้อยเมื่อเขาเห็นสถานะอย่างชัดเจนในที่สุดเขาก็จำความเป็นจริงได้ เขาได้กลายเป็นงูไปแล้วจริงๆ ยิ่งกว่านั้นมันยังเป็นงูระดับต่ำที่สุดอีกด้วย เดี๋ยวก่อนนี่มันอาณาจักรอะไรนะ Evolvable นี้คืออะไร แปลว่าฉันยังสามารถพัฒนาได้เหมือนปิกาจูใช่ไหม แม้ว่าตัวอย่างนี้จะไม่เหมาะสมนัก แต่หลินหยวนก็คิดเช่นนั้นโดยไม่รู้ตัว อาณาจักรจะถูกกำหนดตามความแข็งแกร่งของ host ตัวอย่างเช่นสัตว์ปีศาจสามารถแบ่งได้เป็นระดับ1-10 host ในปัจจุบันเป็นเพียงงูตัวเล็กธรรมดา ไม่ใช่สัตว์ปีศาจระดับหนึ่งดังนั้นอาณาจักรจึงเป็นศูนย์อาณาจักรคือสถานะปัจจุบันของ host และจะถูกกำหนดตามสถานะที่พัฒนาแล้วของ host ตราบใดที่ host ยังคงกลืนกินสายพันธุ์อื่นและได้รับแก่นสารแห่งชีวิต host ก็สามารถพัฒนาต่อไปได้หาก host สามารถฝึกฝนถึงระดับ10ก็จะมีโอกาสบรรลุถึงภาวะดั้งเดิม อัญประกาศคู่ อัตตาวิซึม หลินหยวนตกตะลึงจากนั้นดวงตาของเขาก็เบิกกว้างขึ้น มีข่าวลือว่างูสามารถฝึกฝนจนกลายเป็นมังกรได้ หรืออาจเป็นว่าหลังจากฝึกฝนจนกลายเป็นมังกรแล้ว ฉันก็จะกลายเป็นมังกรได้เช่นกัน คราวนี้หลินหยวนไม่สามารถสงบสติอารมณ์ได้ มังกร นั่นคือการดำรงอยู่ที่สามารถเรียกลมและฝน ขี่เมฆและหมอก และแม้กระทั่งได้รับการบูชาจากผู้คนจำนวนนับไม่ถ้วน ถ้าเขาสามารถกลายเป็นมังกรได้บางทีเขาอาจล้างแค้นให้กับตัวเองและครอบครัวของเขาได้ เมื่อคิดถึงสิ่งนี้หัวใจของหลินหยวนก็ร้อนรุ่มด้วยความหลงใหลทันที อย่างไรก็ตามขณะที่เขากำลังลุกโชนด้วยความหลงใหล ระบบก็เทน้ำเย็นใส่เขา ติ้ง ตรวจพบว่ามีสัตว์ร้ายระดับหนึ่งกำลังเข้ามาใกล้อย่างรวดเร็วเจ้าของควรหลบหนีโดยเร็วที่สุด ก่อนหน้า